เจนันเกมมิ่งรับซื้อขาย ID FIFA M ล้วนรับดึงนักเตะรับฝากขายราคาไม่แพงปลอดภัยแถมยังมีรับเติมเกม FIFA Mobile ด้วยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีครับเด็กๆน้องๆหนูโอปะโอปะโอปะไม่ได้เลียนแบบใครนะไม่ได้เลียนแบบใครนะอะปะปะไม่ได้เลียนแบบใครผมไม่ได้เลียนแบบใครครับไม่ได้เลียนแบบใครนะคืออย่าหาว่าเลียนแบบนะเดี๋ยวคอมเมนต์หาคือเลียนแบบนะเพิ่งคิดมานะวันนี้พี่จัด2แพ็คเลยนะวันนี้ผมขอจัด2แพ็คเลยน้องรักพี่คือแพ็คนี้แล้วก็แพ็คนี้นะครับน้องชายมีแต่คนบอกว่าคุ้ม มีแต่คนบอกว่าคุ้มก็คือง่ายๆคือคุ้มก็คือว่ามีคนเปิด10คนนะครับน้องมีคนได้แสนล้าน1คนคือแม่งนับว่าคุ้มเลยนะครับและอีก9คนคือมือขี้คือแพ็คดีคือง่ายคือมีตัวเดียวมาคือตัวดีๆมาตัวเดียวแม่งบอกแพ็คดีกูจะอ้วก น้องรักพี่จะหลุด เย็ดกระเบื้อง มาครับน้องกูจัดแม่ง2แพ็ค เท่าไหร่วะ 3,000 กับ 1,500 เป็นเท่าไหร่ 3,000 กับ 1,500 เป็น 1,200 นะน้องชายก็ทั้งหมดพี่หมดเงินไป 1,200 นะ2แพ็คนี้ นะครับ ก็มา 1,200 ยิ่งหัวโคตรถูกเลยอ่ะน้อง ถูกจัดเลยอ่ะ2แพ็ค 1,200 อ่ะเนาะใครๆก็ต้องเติมแล้วมั้งถูกขนาดนี้เอ๊ะ เดี๋ยว2แพ็ค 1,200 บ้าเลย 2,500 ดิ 3,500 กับ3,000 กับ 1,500 มันก็ 2,500 ดิจริงๆนับจริงๆคือมันเท่าไหร่วะ 3,000 1,500 เศษ 4,500 เนาะ 4,500 เงิน M เดิมผมมี59นะนับไป59 59,000โอเคเอาจริงเงิน M ไม่ต้องไปนับเหี้ยหรอกหมื่นกว่า M นะครับคือทุกคนน่าจะรู้แล้วจากแพ็คมันมีการ์ดเหี้ยอะไรบ้างแล้วการ์ด MC กูหายไปไหนเนี่ยน้อง คือการ์ด MC +8 กูต้องมี2ใบไหมหรอเอ้า น้องการ์ด MC +8 พี่อยู่ไหนอะ ไอ้เหี้ยอะไรของเขาเนี่ย อ๋อนี่ไงเอาไม่มีรูปดีนอทำการ์ดมาขายไม่มีรูป ดี ดีครับ ดีครับผมเหมาะสมครับท่านหมาเย็ดแม่ ทำการ์ดมาไม่มีขายเอ้ยทำการ์ดมาไม่ใส่รูปดีวะ กูจะตลกระยำมาครับน้องกูจัดที่ใบนี้ก่อน กูขอจัดที่ใบนี้ก่อนละกัน ไม่ต้องพูดมากปากเหม็นน้องรัก ไม่ต้องพูดมากปากเหม็นนะครับน้องชายไปครับ ขอดีๆสักใบเถอะวะ น้องรักพี่แสนล้านให้เด็กมันดู21 NG ขอโอเดการ์ด ขอกันละเกอพวกเนี้ย ถ้าเกิดได้พวกนี้มาผมว่าคุ้ม นะครับน้อง มาครับน้องชาย กดที่คำว่าชิ้น ไฟมาไฟมาก่อนให้เด็กมันลุ้นให้เด็กมันลุ้นไฟมา แววมานะ แววมาน้อง แววคุ้มเหรอแววเฮียนี่แหละครับน้อง <laughs> โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมเอาใบนี้ก่อนใบนี้ผมว่าน่าจะเกลือ ใบนี้เพราะว่าผมมาเปิดบวก6ถึงบวก8มาทีไรอะแม่งไม่เคยได้แบบ หมื่นล้านยังไม่ออกอะคือเพราะผมไม่ได้บวก8ไงแม่งได้บวก6ไง เย็ดกระเบื้อง น้องรัก กดที่เลข1เหมือนเดิม1คือ1เดียว ยังไงก็คุ้ม1เนี้ยยังไงก็คุ้มครับน้องรักพี่ โอ้โหไฟไม่มา คือถ้าเกิดกูได้อย่างนี้ไปโอ้โหแต่บวก8นะ แต่บวก8นะแต่ stat มันแย่ไปหน่อยครับน้อง ก็โอเคบวก8มาก็โอเค นะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอไปที่ใบนี้ก่อน98เสร็จแล้วเดี๋ยวผมไป draft พวก draft บวก8เนาะ98แล้วก็ draft บวก8แล้วก็ค่อย MC บวก8นะครับน้องชายมีคนบอกร้องไห้ได้นะครับกูไม่ร้องไห้หรอกแค่เงินแค่ 4,000 น่ะ
วันนี้พี่คิมเปิด
4,500 จัดไปครับน้อง โลก UP บวก8เปิดตีมาโอ้โหไอ้เหี้ยหมื่นล้านยังไม่ขึ้นเลยน้อง หมื่นล้านยังไม่ขึ้นเลยน้อง โอ้ โอเค เดี๋ยวผมขอไปที่ VTR เนาะ VTR LH 20U แล้วก็ค่อย MC บวก8แล้วกันเนาะ นะครับ VTR ไม่รู้มีตัวยี่อะไรแพ้บ้างนะ VTR บวก8ดาบ50ขอกำลังใจจากน้องๆหน่อยสัตว์วันนี้ก็หมดเงินอีกครึ่งหมื่นตีกะหรี่คือได้ตัวท็อปแต่ไม่เป็นไรความสุขของน้องๆมากกว่าความสุขของพี่พี่ตีกะหรี่พี่มีความสุขคนเดียวเปิดแพ็คน้องๆมีความสุขกูมีความทุกข์กูยินดีกูแบบผู้เสียสละไอ้สัตว์โนหนึ่งไม่ได้เลียนแบบใครนะไปครับน้องกดที่คำว่าชิน อีบ้า ไฟมาไฟมาสเปน จุ GK เฮียเดแฮเหรอ เดแฮเหรอ โอ้โหเดแฮ ได้ไหมวะ 3-4 หมื่นน้อง ไม่ได้ใช่ไหม LH น้อง LH กูขอโดอ้วนแล้วกัน มาเดี๋ยวผมขอคัดนักเตะแป๊บหนึ่งน้อง มาน้องแค่นี้แหละมันดาบ50ยังไงก็ตัวดี ผมว่าไงก็แบบ top มาขอซีดานอยากเล่นซีดาน นะครับขอซีดานผมขอซีดานแค่นั้น ถ้าอยากได้ซีดานมากลัวไว้เล่น วางเมาส์ที่คำว่าชิ้นเหมือนเดิม มีคนบอกอย่าลืมใส่โตโน่พาคินกูจะหลุด บราซิลโรนลโดโอ้ไม่ใช่ LW อ่ะเฮียเนมใครวะ เนมาร์สัตว์แม่งเอ้ยบราซิล ST ก็คือโรนัลโด แต่แม่ง LW สัตว์ 20,000 เฮีย เริ่มเฮียละ เริ่มเฮียละ คือ DK Hair เท่าไหร่นะเดี๋ยวกูขอดูราคาหนึ่งน้อง DK Hair มีคนขายโอ้ขายต่ำมีสัตว์ ไอ้เฮีย ยี่นี่ 20,000 กว่า M เนมา กโลก มาน้อง20 UCL บวก8ดาบ100ขอคัดแป๊บนึงนะตัวบั๊กแม่งอยู่เยอะชิบหายการเฮียนี่ มากูจะเปิดแล้วเฮียกูรักกาลีน่าด้วย ไอสัตว์อ่ะมึงว่าได้กี่แสนได้กี่แสนล้านอ่ะมึงพูดมาไอ้นรก
20,000อ่ะผมให้คุณ20,000แล้วกัน
20,000เฮียอะไรนรกกะโหลกเฮีย กะโหลก มากูจัดให้กูเปิดเลยไม่ต้องลีลาเฮียนะ เอาค้างเกม
สวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับ
กระจอก ไม่ต้องหวัดดีเฮียหรอกกูเปิดการ์ดอยู่ไอ้นรก LW บาซ่าโหดแมนเนม่า โอ้โหอันซูฟาติเฮียนึกว่าเนม่า
20,000กูบอกเลย 20,000
เนม่ามันไม่ใช่บาซ่าแล้วไอ้สัส เนม่ามันปารีสใช่ไหม กูยังบาซ่าอยู่อะโลก เฮีย แม่งเฮ้ยเหลือแค่ MC แล้วว่ะ เนม่าไม่ใช่ประเทศสเปนจะรั่ว
มีแต่คนบอกคุ้มทั้งนั้นเลยว่ะคุณ
จะหลุด
อุ้ย
MC 96บวก8
โอ้โหอย่างน้อยได้สัก 4-5 แสนละคุณผมดูละ
มาครับน้อง
เออ4-5 แสน
กดเลข 1
เอาแค่กรอบก่อน
เนม่าสเปนไม่ผมพูดผิดไง ผมผิดเองอะ ไปเฮ้ยแต่มันไม่มีรูปอ่ะ
ก็กดไปเถอะ
โอ้โหเฮีย
โอ้โห
เป็นไง500M
2,000 มา วัดกันไปเฮียกะโหลกก็คือกะโหลก99บวก MC บวก8ใบนี้หมื่นขึ้นอยู่แล้วใบนี้หมื่นขึ้นอยู่แล้ว มาไฟมา เนเธอร์แลนด์ CM กุลิตอ๋อไม่ใช่กุลิตมา CF ป่ะ
โมดิตปะ
เซดอบไอสัตว์ 40,000 เองว่ะเย้ย
ไอดอฟ
เอ้ย อ่ะ
เออมันคุ้มนะผมว่า
ประมาณนี้น้องรักสำหรับ ID พี่เดี๋ยวพี่ไปเปิดอีก ID นึงน้องรักมึงรอเลยเวนอ่ะน้อง จัดกันอีกแพ็คหนึ่งแพ็ค 1,500 อันนี้เป็นแพ็คของผู้กำกับโจ้นะพวกคุณก็รู้จักอยู่แล้วเขาชื่อดังในข้ามวอร์ดในวงการอยู่ละผู้กำกับโจ้คนเนี้ย นะครับน้องรักเดี๋ยวผมต้องเปิดให้เขาคุ้มๆหน่อยเพราะว่าผมกลัว อำนาจเขา นะครับน้องชาย คืออันนี้ผมบอกเลยผมไปเร็วเลยผมไปเร็วเลยผมไปที่ใบนี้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 ขอบคุณครับน้องแม็กซ์สำหรับอีก100 บาทรัฐบาลไทยขอบคุณครับน้องชายพี่รักเองที่สุดวันนี้เองเกือบถึงแบงค์เทาแล้วถ้าเกิดถึงแบงค์เทาพี่บอกเลย โคตรรักเองเลยอ่ะน้องรักจัดไป95บวกบวก8โชว์ให้เด็กมันดู โชว์ให้เด็กมันดูครับ ไฟไม่มานั่นลบ110 110ครับน้องชายพี่ อ่ะใบนี้ UP แสนล้านยังไงต้องมานะสักใบหนึ่ง นะครับโชว์เด็กมันไปมีคนบอกว่า 50,000 จะให้แบงค์แดง น้องรักจัดไปครับน้อง
เอ้ยอันนี้มันคือ15ไอ150K เอา1,500หรอ
ใช่ครับแพ็คนี้คือ 1,500 ครับเฮียเว แต่มันไม่มีหมื่นเลยว่ะเฮียเว มาครับน้องชายพี่ LH +8 กูเปิดให้โดอ้วนให้วมกลับแม่งไปไอเวจัดไป ไอ้พวมกลับเงาโดอ้วนไป น้องรักพี่ กูจัดให้โหเห็นหัวลิมๆมาเลย เห็นหัวลิมๆมาเลยบราซิลฝรั่งเศส ST อองลี
ผู้กำกับที่อยู่ในสถานีตำรวจเหรอ
อองลี อองลีครับคุณเว 45,000
ไม่ผมก็คิดว่าแบบเอ้ยมีแบบผู้กำกับหนังโป๊อะไรอย่างเงี้ย
ผู้กำกับเฮียอะไรไม่มีมุก ผู้กำกับหนังโป๊
โอ้สมอง
ด่าแรงเกิน
อย่างเงี้ยเนาะ
แบนผมทำไมไอเวแบนน้อง96 +8 MC คุณว่าผมได้ถึง 50,000 วะคือเมื่อกี้แม่งเหยียบ 50,000 ทำไมอองลีไม่ 50,000 วะไม่งั้นผมได้แบงค์แดงไปแล้วคือเอาจริงอ่ะคุณก็ต้องอารมณ์มารวยมันเอ้าแล้วการ์ดหายไปไหนวะอ๋อไม่มีรูปไอเวน อ่ะพวกมึงให้กูกดที่เลขไหนน้องๆในดิสครับคู่คุณว่าผมคุ้มไหม
เกลือครับ
ไอ้นรก กดที่เลข1ครับ เห็นไฟนะโอ้โห
จริงๆด้วย
อะไรนะอะไรด้วยนะอะไรด้วยนะ
เกลือจริงๆด้วยพี่
ดูท้อนะดูดิดูพี่กับมันเปิดดิน้อง จะว่าที่มือหรือเปล่า
ไม่คุณมึงเปิดแพ็ค 3,000 ในนรกไอ้เหี้ยนี่แพ็ค 1,500 ไอ้นรก
คุณอย่าอ้างเหอะมันฟังไม่ขึ้นว่ะ
น้องชายฝากกดไลค์กดติดเป้งให้พี่ด้วยมาครับน้องชายพี่ เรามาเปิดแพ็คดิวเด็ดขาย5วันแพ็ค super ultra เกรด เอ เกรด8 มาครับน้องเมียคนบอกได้แสนล้านจริงๆกูเปิดไปแล้วนะเป็นชุดนึงอ่ะ อันนี้ก็อีกชุดนึง น้องรักพี่ ให้เด็กมันรู้กันไปว่ามือกูเป็นไงนะใช่ไหมไอเวไอเฮียเว
อืม
อือฮือเฮียอะไรล่ะ
อ่า
คุยกับผู้ใหญ่มึงอือฮืออือฮือไอสัตว์
อ่า
ไอเฮียคุยกับผู้ใหญ่มาใช้คำอือฮืออือฮือตลกไงไอ้นรก
อ่าไอสัตว์ได้เพื่อน
มาอ่ะใบนี้มึงว่าไงอ่ะกูแชร์จอยมึงละ บวก6ถึงบวก8เพื่อนมึงอยากได้กาก้า FA เนี่ยถูกไหม
ใช่
ใช่ไหม กาก้า FA บวก 8มันราคากี่แสนล้านนะ4แสนล้าน5 แสนล้าน
คุณเปิดมาดิ ไม่ใช่ใกล้ๆพี่ผมอยากได้กาก้าแบบ แอมบัดเดอร์อ่ะ
กาก้าอะไร อ่ะเอา FA ไปแก้ขัดก่อนดีกว่าถ้าเกิดผมได้เพราะปีนี้ไม่มีแอมบาสเดอร์ไง เอาไหมล่ะไอ้นรก นะไอ้แก่ ไอ้เหี้ยแก่
อืม อืม
ไปกดไอ้เหี้ยแก่ไม่พูดน้อง ไปไฟมาไฟมาไฟมา
ควาย
มึงด่าคนอื่นน่ะแหละ
ใช่
เหี้ยนี่ด่าคนอื่นปากนรกน้องตัวอย่างคนปากนรกนะอย่างเงี้ย อีเกอีแก มาครับน้อง VTR บวก5เดี๋ยวขอคัดนักเตะคู่หนึ่ง มาคุณเวคุณให้ผมกดเมื่อไหร่คุณบอกผมแล้วกัน อ่ะคุณให้เอาผมเอาเมาส์วางที่ไหน
อ๋อ
เอา
เออน้องเขาเปรียบเทียบให้กู
เปรียบเทียบเหี้ยอะไร
อ๋อเลย ก็เหมือนคำว่าลูกชิ้นไงพี่เหมือนกับพี่บอลโอเคคล้ายๆกัน
ไอ้เหี้ยนี่มันโง่น้องเปรียบช่องต้องสอนมาเยอะไอ้เวมันควาย อ่ะกูกดแล้วไอ้เหี้ยกดยังอ่ะผมสั่งรอให้คุณสั่งให้ผมกดแล้วกันอ่ะคุณพูดมา
กด
ถ้าเกิดได้ตัวเหี้ยก็โทษมันนะ
อืม โทษมันเลยน้อง
โทษมันนะเฮ้ยไฟมาโอเคคุณเว ใครอ่ะ CAM ลูก้าโมดิชเหรอแพงว่าลูก้าโมดิชคุณเว
ไอ้ยผมซื้อซีดานมาเล่นดีกว่า
ลาคิติดไอ้เหี้ย10,000 M เองว่ะกะโหลกจัด
ผมได้แล้วเซรีซีดูมอ่ะ
หมายถึงบวก8เหรอ
บวกบวกอันนี้เดี๋ยวบวกห้า
โลก
แอมบัดเดอร์มันเก่งเว้ย
โลกมาคุณเว top 100ดาบยี่มากับน้องผมคันนักเตะเรียบร้อยแล้ว คุณอยากได้ตัวอะไรคุณเวอ่ะถ้าเกิดคุณอยากให้ผมเปิดได้อ่ะหุ้ยเมื่อวานคุณได้โมราต้านี่คือ top แรกๆเลยนะคุณเว โมราต้านี่คือ top แล้ว
มือผมดีไง มือผมดีไง
แต่ว่ามันก็ยังถูกอยู่ดีอ่ะกูเปิดเลยไม่ต้องพูดเยอะกะโหลก
เดอบูอ่ะคุณเอาเควินเดอบูไปดีกว่า
เดอโบอ่ะนี่ได้แน่เดอโบโปรตุเกส CB โปรตุเกสใครวะแมนซิตี้ลูเบนโคตรแพงกูจำได้เฮียลู
จริงว่ะ16,000
โอ้คุณเว เจ๊งอะดิอย่างเงี้ย เพิดใบนี้ไม่คุ้มก็คือเจ๊งอะดิ
เชื่อ 40,000กว่าใบเนี้ยเชื่อผมดิ
มันถูกสุดคือ10,000 กว่านะใบนี้มันจะ40,000 ได้ยังไงอะ
เออมันไฟเข้าไงก็ไฟมันเข้าอยู่แล้วไงก็ 40,000 เชื่อผมดิ
ไฟมันได้ลุ้นเหรอ
ใช่ ไป
แต่ก็น้องๆอย่าเพิ่งขอคุยกับน้องๆน้องๆกดไลค์กดติดตามพี่ด้วยนะเป็นกำลังใจพี่หน่อยเคป่ะน้องขอบคุณครับรักทุกคนเหมือนเดิมอ่ะคุณเวคุณพูดมา
คุณไปเลยคุณไม่ต้องให้ผมพูดหรอก
ปากเหม็นเนาะ
ผมรู้อยู่แล้วประมาณ30,000 M 40,000 M อ่ะ
ขอสัก5ขึ้นได้ไหม บราซิลกองหน้าโอ้อลิซอนเบเกอร์ไอ้เหี้ย
บราซิล นี่ 20,000
แม่ง 10,000 M ไอ้เหี้ยอลิสันด้วย
หมื่นเห็นไหม
ไม่ใช่อลิซอนเอเดอร์ซอน
เป๊ะ ผมบอกแล้ว30,000 M
แม่งทำไมมันไม่เป็นกองหน้ามันไม่เป็นกองหน้า
น่าจะเต็ม คุณอยากได้โดอ้วนเหรอ
เออ ได้เท่าไหร่
ก็คุ้มแล้วไอ้ดีนี้โห
30,000 15,000 16,000เอ้ย 16,000 16,000 30,000กับอีก7,000
คุ้มจริงเหรอวะคุณ
เท่าไหร่อ่ะเป็น60,000 กว่า 60,000 กว่า M แล้วเงิน M ลดอีก 10,000 M
3,000อ่ะเติม3,000อ่ะก็ได้อยู่สูสี
3,000 ก็สูสีสูสีหรือว่าสูสีแล้วกัน ไม่ถึงก็คุ้มเลยอ่ะไม่คุ้มอ่ะเนาะแต่สูสีแล้วกันแต่ก็ไม่เจ๊ง
แต่ไม่เจ๊งอ่ะ
โอเคน้องฝากกดไลค์กดติดแป้งให้พี่ด้วย รักทุกคน โอเคครับน้อง เรามาอีกกันเขาสักคนละ1ชุดนะครับน้องสำหรับแพ็ค 3,000 บาทรัฐบาลไทยแล้วก็แพ็ค 1,500 บาทรัฐบาลไทยนะครับน้องชายพี่หลายๆคนบอกว่าได้ถึง 100,000 ได้พี่แบงค์แดงเดี๋ยวรอดูกันว่าเด็กมันจะขี้โมเย็ดม้าหรือเปล่าครับน้องชายพี่มั่นใจนะว่า2แพ็คเนี้ยแบงค์100,000 ล้านต้องออก นะครับ100,000 ล้านยังไงก็ต้องออก จัดไปครับน้อง ไม่พูดเยอะคือเราเปิดมาหลายแพ็คแล้วไงคือผมเปิดมาประมาณ2ชุดได้แล้วนะชุดอย่างละ2กล่องได้ละแม่งแสนล้านไม่ออกออก 50,000 นี่ครับอันนี้คือต้องออกแล้ว น้องชายอันนี้คือต้องออกแล้วนี่มีโปรแลกเชลด้วยนะครับโปรแลกเชลเกลือๆนะครับแต่ว่าเอาหมดของฟรีเราหมด นะน้องชายโปรแลกเชลเกลือๆของฟรี อ่ะรับของก่อนน้องรักน้องชาย ไป กด ผมเปิดเลยผมเปิดรัวเลย คือผมไม่ค่อยสนหน้าอินหน้าพรมอะไรอยู่ละถ้าเกิดของกากๆมาอย่างนี้ผมก็ เอางี้นะผมขอขุดบ่อล่อปลาไปก่อนใบพวกนี้เขาเรียกว่าไล่ดวงนะครับน้องชายไล่ดวงเอาจริงผมไม่ต้องไล่ดวงหรอกใบนี้ไม่ถึง 100M หรอก นะครับใบนี้ไม่ถึงอ่ะเห็นปะ 200M พอเถอะผมว่า เราเอาหนักเลยเราเล่นหนักเลย เราเล่นหนักเลยครับน้องเราเล่นการ์ดจากแพ็คเลยของแลกเชลมันเกลืออย่างที่ทุกคนรู้ นะครับน้องชายเงิน M เราไม่ต้องนับ เอาอะไรย่ะ เงิน M เราไม่ต้องนับน้อง เราดูที่ การ์ดตึงๆ แค่นั้นแหละการ์ดตึงๆคืออันไหนอันนี้ใบแรก น้องรักครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับน้องชายพี่ ไปครับ ค้างๆอย่างนี้นิดนึงพี่ว่าไฟแดงมา เห็นไหม เนเธอร์แลนด์ RW เนเธอร์แลนด์ เบิร์กไว้ นะครับน้องชายอ่านชื่อตั้งนานไม่รู้อ่านออกเสียงออกถูกหรือเปล่าเบิร์กไวเบิร์กไว ประมาณนั้นนะครับน้องสำเนียงบางทีสำเนียงภาษาอังกฤษสำเนียงฝรั่งเศสสำเนียงอะไรมันดิ้นได้นะครับมันดิ้นได้คือคุณต้องแบบ อย่าไป by the book อะไรขนาดนั้นว่าแบบเฮ้ยเราเคยได้ยินแบบมันออกว่าเบิร์กไวเบิร์กเฮียอะไรกันนะนั่นแหละ เบิร์กเฮียอะไรก็ได้คือกูว่าน้องชายเบิร์กเฮียอะไรก็ได้ครับน้องเนาะ อ่านผิดนิดหน่อยก็ให้อภัยกันน้องรักพี่ นะครับต่อไปครับน้องบวก6ถึงบวก8พลัง96บวก พวกมึงว่าไง จัดไปครับน้อง ขอนักเตะเยมัน เยทุกวันมันทุกคืน บวก8 ไม่เป็นไรนะผมว่าไม่เป็นไรเรายังมีให้แก้ตัวอีกเยอะมากน้องมีให้แก้ตัวอีกโคตรเยอะไอ้เหี้ยคือพวกมึงมาซึมอะไรกันแค่แบบใบสองใบวะ โลก น้องรักแล้วมึงก็เพิ่งเข้ามาไม่เคยกดติดตามก็กดติดตามให้พี่ด้วยเคป่ะน้องจัดไป พูดมากปากเหม็นน้อง UP +8 โอ้โหไฟยังไม่มาเลยเหรอ UP ไอ้เหี้ยแว่นนี่ใครอ่ะ ไอ้แว่นนี่ใครอ่ะน้อง ไอ้เหี้ยแสนล้านกูจะมาไหมเนี่ย น้องรักแสนล้านกูจะมาไหมเนี่ยน้องรัก เฮ้ย เดี๋ยวพี่ขอพี่ใบนี้ก่อน คันนักเตะสักครู ไอ้เหี้ยกูถามจริง น้องกูถามจริงเหอะ เย็ดกระแหม อะไรอ่ะ มึงจะไม่มาดีๆเลยมั้งไอ้แก่ ใบนี้นะใบนี้นะต้องอิบบ้านะ ต้องอิบบ้าแล้วนะ เดี๋ยวคัดตามสแตทนะเอา ตัวนี้เอาไปดิใครก็ไม่รู้ไม่รู้จัก บาโลดีกว่า เก่งกว่าเยอะ มาครับน้องชาย กำลังใจเว้ยเป็นส่วนสำคัญสำหรับพี่นะ ทำให้ชีวิตพี่มีแรงก้าวเดินสู้ต่อไปในอนาคตครับทุกคน นะครับ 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 ไฟมาครับ วีเด้า เฮ้ยวีเด้าแพงนะเฮ้ยแพงน้อง 30,000 ก็แพงอ่ะผมว่า นะครับ <laughs> โอเคครับน้องผมว่าเรามาที่ใบนี้เลย 20U ดาบ100 +8 แต่ว่านี่ขอคัดนิดนึงนะมันคัดนานนิดนึงเพราะมันต้องคัดหมดเลยน้องรักมาครับน้องชาย <laughs> แสนล้าน พี่ขอเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ คุณให้ผมได้ไหมล่ะ จัดไปน้อง 20 UCL แสนล้านแตก <laughs> แสนล้านแตกยังไม่ถึงหมื่น เหมือนแพ็คนี้แม่งโดนปรับ rate ว่ะ กูว่า จริงๆ กูเริ่มรู้สึกแล้วเหมือนแพ็คแม่งโดนปรับ rate ไอ้เหี้ย น้องชายเหมือนแพ็คแม่งโดนปรับ rate เว้ย ไอ้เหี้ยคัดนักเตะแป๊บน้อง <laughs> มาครับน้องชาย LH +8 ดาบ50น้องรักของพี่ จัดไปครับน้อง พูดมากปากเหม็นครับน้อง <laughs> กดที่เลข1โดอ้วนมา ไปครับ ไปครับน้องชาย อย่าฝัดดิน้อง เยมันเยทุกวันมันทุกคืน โค้ดเหรอโทนี่โค้ด แมทเทอูด114เองเหรอ114เองเหรอ เฮ้ย แม่ง96บวก8จัดไปครับน้อง เปิดเลย มึงต้องมาเลยนะ ต้องมานะแพงๆอ่ะไฟมา บราซิลกองหน้าโอ GK อลิซอนอลิซอนอีกแล้วอลิซอนอีกแล้วปะเนี่ย นี่อลิซอนเบเกอร์ของจริงมาครับน้องใบนี้ไงก็ต้องทีเด็ด99บวก8ขอด้วยว่ะแสนล้านมา
บอสบอกมีแค่
แสนล้านให้เด็กมันดู แสนล้านให้เด็กมันดู กูขอ ถ้าเกิดไม่แสนล้านคือไม่คุ้มเดาไว้เลย เฮ้ย เนเธอร์แลนด์ CF CAM เนเธอร์แลนด์โยนครับเหรอ เท่าไหร่วะ อ๋อสีดุม38,000นึกว่าโยนครับโยนครับมัน CF ใช่ไหม เอาจริงก็คุ้มนะ ไม่เสมอตัวแล้วกันใช้คำว่าเสมอตัวแล้วกัน เนี่ยก็ได้รวมเนี่ยก็ได้เป็นแสนล้านอยู่รวมไงรวมไง เราสกอร์รวมไงน้องชายแสนล้านโอเค ขอบคุณมากน้องรักพี่ฝากกดไลค์กดติดตาม มาครับน้อง แก้มืออีกสักชุด ไม่ได้แสนล้านกูไม่เลิกแค่แหละไอ้แพ็ค 3,000 เนี่ย แสนล้านไม่มากูไม่เลิกน้องแค่นั้นมึงจำเอาไว้ นิสัยไอ้บอลน่ะ มันสู้แค่หลับ น้องชายพี่ มันสู้แค่หลับคนอย่างมันน่ะน้อง มึงจำเอาไว้ ยอมขายบ้าน เพื่อมาเติม ให้ได้แสนล้านแค่นั้นกูพอใจ ยอมไม่มีบ้านอยู่เพื่อพิสูจน์ว่ามืออย่างกูก็ได้แสนล้านน้อง นะครับน้องชายพี่ ไปใบนี้โดอ้วน LN บวก5โชว์เด็กมันไป โอเคพอเลย พอเลยใบนี้เกะกะด้วยมาเน่ 4,000 ล้าน <laughs> ใบไหนวะ การ์ดกูไปไหนวะน้อง มันจะต้องมีบวก8อีกอะ ใบนี้ ใบเนี้ยหลายๆคนเห็นแม่งได้แสนล้าน ต้องกูแล้วแหละ บวก6ถึงบวก8ขอแสงไฟมา 10,000 M ขึ้น จัดไปครับน้อง จัดไปครับน้อง แสงไฟ แสงไฟลิบหลี EBS GK บาโว ปีเตอร์เช็ค20,000เองเหรอวะน้องรักพี่ ปีเตอร์เช็ค115ราคา20,000มันใช่เหรอ ปีเตอร์เช็ค115ราคา20,000โอ้โหไอ้ที่มันถูกไปน้องคือแม่งดักกันเต็มเลยเฮ้ยมันถูกไป คืออย่างเงี้ยอ่ะกูได้พลังตั้ง115แต่แม่งแค่20,000เด็กก็ถือว่ากูกากนะเด็กถือว่ากูได้กากนะทางนี้จริงๆแม่งแพงกว่านี้นะ ทางนี้จริงๆแพงกว่านี้เยอะนะ แต่ว่าเด็กก็จะดูถูกว่าพี่ได้กากน้อง บาโวอยู่เช็คเฉยกูจะหลุดอยู่ชิลีน้องกูจำผิดกูขอโทษได้ไหมล่ะ ความผิดเนี้ยขอโทษได้ไหม มาครับน้องเดี๋ยวพี่ขอคันนักเตะแป๊บบาโวอยู่เช็คก็มึงก็ปูยี่ปูยำกูเยอะเกินน้องไปอะ ถ้าเมื่อกี้ได้เน็ตเวทนี่ลั่นเลยนะจริงน้องแต่ว่ามัน GK มาแล้วไฟมาโอเค Spanish กองหน้าสเปน กองหน้าสเปนมีใครดีๆน้องคิดมาคิดมาพ่อโพโดกี้ก็เฮียแล้ว ซอดาโด หมื่นล้านน้องรักพี่ เฮียเหลือ2ใบแล้วว่ะเพื่อลุ้นแสนล้านใบนี้กูขอเออร์ลิงเบลฮาแลนด์แล้วกัน น้องชายใบนี้กูขอเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ เออร์ลิงเบลฮาแลนด์อ่ะแสนล้านผมจำได้หลังจากกูคัดเรียบร้อยแล้วการนี้มันต้องคัดเหรอพี่ต้องคัดครับเพราะว่าพลัง70มันอยู่เยอะมากราคาบัตรมันเยอะ มาครับน้องชายพี่ <laughs> มึงจ้องหน้ากูเลยการ20 ยูไอ้ส้นตีนไปครับ โอ้ ยึดกระเบื้องโทมัสมุลเลอร์ 5,000 ล้านน้อง ใบสุดท้ายแล้วว่ะน้อง ไอ้เหี้ยเอ้ยฮาแลนด์ไม่ได้ได้ฮากาก20 ยูมีครับบวก8แสนล้านฮาแลนด์ไง น้องครับ สุดท้ายแล้วว่ะ ไอ้เหี้ยน้องเขาบอกว่าแบบถ้าเกิดได้แสนล้านเขาจะให้ แบงค์แดงพี่ เอาใจช่วยพี่หน่อยน้อง สุดท้าย99บวก8 MC โดอ้วนโดหล่อ กุลลงกุลิต เน็ตวงเน็ตเวทเดอบงเดอบอย บัลลงบัลลัด CF CB ว่ะไอ้เหี้ยใครวะ CB ในเฮอร์แลนด์ใครวะ เดอร์ลิกไอ้เหี้ย ฟันไดไม่ได้หรอ